สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกับรายการ BGFC VARIETY ในวันพุธที่
ห่าง สิบสองกันยา
12 กันยา
ค่ะห่างหายไปนานเลยนะคะหลายคนอาจจะนึกว่าไม่มีแล้วเหรอ ยังอยู่นะยังอยู่เพียงแต่ว่าตารางการแข่งขันของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะแน่นนิดนึงใช่ไหมพี่เอก
ฮะ ครับผม รวมไปถึงถ้วยฟุตบอลถ้วยรายการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น โตโยต้าลีกครับ แล้วก็มูลนิธิไทยคม เอฟ เอ ครับ ที่มีคิวจะต้องเตะวันพุธทำให้รายการเราต้องหลีกทางให้
เพราะเอาเรายอมถ้าเกิดทีมเราเข้ารอบไม่เป็นไร
นะ เขาเรียกว่าหลีกทางให้กับความสำเร็จของสโมสรเนี่ย
ปีนี้จะถือว่าเป็นปีแรกที่เราเข้าบอลถ้วยลึก
ลึก
มากที่สุดแล้วสำหรับบอลถ้วยโตโยต้าลีกคัพเนี่ยเพราะว่าเราปกติคือจ่อแค่แปดทีมสุดท้าย
ครับ ครับ
เราก็ bye bye กลับบ้าน
จ่อแค่รอบสามสิบสอง ทีมหรือไม่ก็ สิบหก ทีมสุดท้าย ปีนี้คือทะลุเข้าสู่รอบรองชนะเลิศแล้ว
ค่ะ
ครับ
เมื่อวานเอาเมื่อวานเลยดีกว่าพี่เอกสดๆร้อนๆกันเลย
เมื่อวานวันที่สิบเอ็ด กันยานะครับ ก็โอ้โห ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งแมตช์ที่สาวก The Glass Rabbit นี่คือประทับใจมากๆ บุกไปเสมอทางด้านของชลบุรี เอฟ ซี
แต่เรายิงประตูนำได้ก่อน
คาถิ่น เขาเรียกว่าคาถิ่นเลยนะ บุกไปเสมอแบบคาถิ่น
คือปกติแล้วเนี่ยเรายังไม่เคยชนะชลบุรี เอฟ ซี ในบ้านที่ชลบุรีสเตเดียมเลยแต่เราเคยชนะโตโยต้าลีกครับเมื่อปีสองพันสิบ
ครับ
แต่ว่าสนามใหม่เนี่ยคือเรายังไม่เคยชนะเลยสักครั้งนี่เป็นครั้งแรกที่ชนะในบ้านเขา
อืม ครับ ก็เมื่อวานยันเสมอ โอ้โห อาจจะยิ่งนี่คือสร้างความเจ็บปวดรวดร้าวให้กับทางด้านของชลบุรี อีกแล้ว ต้องบอกอีกแล้ว
เร็วแต่เป็นลูกที่เข้าแล้วเร็วมากนะพี่เอกคือตอนแรกแบบนั่งทำข่าวอยู่ไม่คิดว่าเข้าแล้วเหรอคือแฟนบอลก็ยังแบบเข้าแล้วเหรอบางคนอาจจะยังไปอยู่ข้างล่างอยู่เลย
ครับ อ่า บางคนยังไม่ทันเข้ามาในสนามเลย
เออยังไปเข้าห้องน้ำยังไปซื้อกินขนมเพราะว่าเขาไม่เอาเอาอาหารเข้าก็ยังกินนั่งอะไรอยู่เอ้ายิงเข้าไปแล้ว
ครับ ก็สรุปว่าแมตช์เมื่อวาน นัดเมื่อวานก็เสมอไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งทำให้ทางด้านของบางกอกกล๊าส เอฟ ซี นะครับ ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศด้วยสกอร์รวม สองประตูต่อหนึ่ง ซึ่งนัดแรกเราชนะทางด้านของชลบุรีในบ้านไปหนึ่งประตูศูนย์ ก็ผลงานจากอาซาฮีจีเบงกาอีกแล้วครับท่าน
สรุปว่าสองเม็ดนัดนี้ให้ชลบุรี
ครับ โอ้โห ต้องยกเครดิตให้คนคนนี้เลยครับ
มันเป็นเบงกา
เป็นแบบเขาเรียกว่าแพ้ทางกันจริงๆนะ
แต่เมื่อวานเมื่อวานเราก็พี่พี่บอลเนี่ยก็เซฟอยู่นะเซฟกันกระจายเลยเมื่อวานเพราะเขาบุก
ครับ เมื่อวาน
เขาบุกแบบโอ้โห
ใครที่ได้ดูบอลเกมที่ที่สนามนะ โอ้โห ต้องบอกว่าสนุกจริงๆ
หัวใจจะวาย
หัวใจจะวาย
ครึ่งหลังนี่คือหัวใจจะวายแบบเอาแล้วมาใกล้ประตูอีกแล้วอะไรอย่างงี้
ครับ
แต่ก็โอเคนะครั้งนี้ผ่านไปได้ด้วยดี
อ่ะ ก็สำหรับในรอบต่อไปนะครับ รอบรองชนะเลิศนะครับ จะทำการจับฉลากกันในวัน พลาดที่ ยี่สิบ กันยานะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาสรุปผลโตโยต้าลีกคัพคู่หนึ่งดีกว่า ซึ่งยังทำการแข่งขันกันไม่จบ
ค่ะเพราะว่าตอนนี้เนี่ย
ในรอบแปดทีมสุดท้าย
คือเราเนี่ยเป็นทีมแรกที่แข่งจบเนื่องจากทางชลบุรี
ครับ
เอฟ ซี เนี่ยขอเลื่อนเตะเพราะว่าเขาจะต้องไป เอ เอฟ ซี ครับ
อ่า
สำหรับทีมอื่นเนี่ยจะแข่งขันกันในวันที่ สิบเก้า กันยายนนี้นะคะ
ครับ ก็ในส่วนของผลคู่หนึ่งก็คือมีทางด้านของ
ราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี นะคะชนะบัวชยูไนเต็ดสองประตูต่อศูนย์
ครับผม
อ่ะบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเสมอ
บุรีรัมย์
บี ซี เทโรศาสนะหนึ่งประตูต่อหนึ่งแล้วก็
อ่า
เอส ซี จี เมืองทองหนองจอกยูไนเต็ดพ่าย
เมืองทอง
ที ที เอส ซี
เขาเรียกว่าเป็นการพลาดท่าพ่ายแบบเหลือเชื่อเหลือความคาดหมายนะ
หนึ่งประตูต่อสอง คือตอนนี้เนี่ย
หนึ่งประตูต่อสอง
พวกพวกบอลบอลถ้วยอย่างเงี้ยคือใครยิงประตูในบ้านทีมคือใครบุกไปยิงประตูได้เนี่ยได้เปรียบเพราะว่าเขาใช้กฎ
ครับ ได้เปรียบ
away goal
อืม ก็
อย่างเราเมื่อวานเราก็ได้เปรียบนี่
อย่างอย่าง บี ซี เทโรนะครับ ซึ่งบุกไปเสมอกับทางด้านของบุรีรัมย์นะ หนึ่งประตูหนึ่ง ก็ตอนนี้ก็คือเหนือกว่า ได้กลับมาเล่นที่สนามเทพหัสดิน โอ้โห
ต้องมาลุ้นกันต่อไปว่าเราจะจับฉลากเจอใคร
อืม
วัดกันไปเลยเพราะว่าปีนี้แฟนบอลทุกคนบอกอยากไปสนามศุภพี่เอก
อยากไปสนามศุภ รอบรองชนะเลิศยังเล่นในระบบเหย้าเยือนอยู่นะฮะ
ใช่ค่ะแต่ว่านัดชิงจะไปเจอกันที่สนามศุภชลาศัยนะคะก็ฝากแฟนๆช่วยกันเชียร์กันต่อไปด้วยนะคะอย่าเพิ่งท้อใจเพราะว่าปีนี้เรามีลุ้น
ครับผม อ่ะ ไปลุ้นกันวันที่ ยี่สิบ จับฉลากนะครับว่าจะพบกับทีมไหนนะ
สำหรับอีกหนึ่งรายการที่ยังเหลืออยู่นะคะบอลถ้วยอีกหนึ่งความหวังที่เราจะไป
ครับ
เอ เอฟ ซี กันพี่เอกนี่
เขาเรียกว่าเป็นบันได ห้า ขั้นกับศึกมูลนิธิไทยคม เอฟ เอ ครับนะครับ ซึ่งตอนนี้ทางด้านของบางกอกกล๊าส เอฟ ซี ของเรานะครับ ก็เข้าสู่รอบ แปด ทีมสุดท้ายเช่นเดียวกัน
อ่าโดยเราจะบุกไปเยือนอยุธยา เอฟ ซี นะคะในวันที่สาม
ครับผม
ตุลาคมนี้
อืม ซึ่งผลงานที่ผ่านมาของบางกอกกล๊าส เอฟ ซี นะครับ ก็คือเอาชนะทางด้านของชัยนาท เอฟ ซี มา หนึ่งประตูต่อศูนย์ในรอบ สิบหก ทีม ส่วนทางด้านของอยุธยา เอฟ ซี นะครับ ก็สามารถเปิดบ้านเอาชนะทางด้านของการท่าเรือไทย เอฟ ซี ไป สอง ประตูต่อหนึ่ง
สองประตูต่อหนึ่งใช่แล้วต้องมาดูกัน
ไปลุ้นกันรอบแปดทีม นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งถ้วยอีกหนึ่งความหวังที่ถือว่ามีมีมีลุ้นนะ
อันนี้ไปเอฟซีพี่เอก
ทำเป็นเล่นไปนะ
เขา อ่า
สนามศุภสอง สอง สองถ้วยเลยนะ
บี จี เรามีสถิติที่ดีกับสนามศุภ
ครับ เออ ยังไม่เคยแพ้ที่นั่นเลยนะ ลงแข่งกี่ครั้งก็ชนะตลอดเลย
ขอให้เป็นอย่างนั้นในวันชิงนะ <laughs> ค่ะก็
ครับ
ปีนี้แฟนๆบางทีต้องเข้าใจเนาะเพราะว่าเนื่องจากตารางที่ทีเนี่ยอาจจะมีกลางสัปดาห์ที่ทำให้แฟนๆหลายคนเนี่ยไม่สามารถไปชมการแข่งขันได้แต่ยังไงก็ติดตามดูถ่ายทอดสด
ครับ อืม อ่า
ของทาง True ก็จะมีถ่ายทอดให้หรือทางช่องต่างๆทางเราถ้ามีเราจะแจ้งให้ทราบ
ครับผม ครับผม อ่า ครับ อ่ะนั่นก็เป็นทางด้านของฟุตบอลถ้วยรายการต่างๆนะครับ
โอเค
สำหรับสุดสัปดาห์นี้นะครับ ก็ยังมีอีกหนึ่งเกม Big Match นะครับ ที่ทางด้านของบางกอกกล๊าส เอฟ ซี ของเราต้องเปิดบ้านรับการมาเยือนมังกรไฟ บี ซี เทโร ซึ่ง
เลขที่แล้วที่ทำไว้เจ็บแสบมาก
เจ็บมากเลยฮะ เป็นการปลดล็อกที่ทำให้แบบว่าปลดล็อกเกินไปหรือเปล่า
คือเราชนะมาติดกันอะมาเป็นการพ่ายแพ้นัดแรก
ครับ ครับ
แต่การทำทีมของพี่งวนในต้นฤดูกาลแต่ไม่เป็นไรครั้งนี้เราสู้ใหม่นะฮะ
วันเสาร์ที่
ก็ต้องมาดู
สิบห้า กันยานี้นะครับ ที่สนาม ริโอสเตเดียมนะครับ เวลา สิบแปดนาฬิกา ก็
ในช่วงนี้
มา ช่วยเป็นกำลังใจให้กับ นักเตะของเราได้นะฮะ
โอเค ชุดใหญ่และมาดูชุดเล็กกันดีกว่าพี่เอกตอนนี้เรามีข่าวข่าวของน้องๆเยาวชนของเราคือหลายคนเนี่ยที่ได้ติดตามข่าวสารในทางหน้าเว็บบอร์ดหรือไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์
ครับ อ่ะ
Facebook ก็ตามเนี่ยเราได้มีการอัปเดตข่าวสารของเด็กๆซึ่งเรามีโครงการที่พัฒนาศักยภาพของเยาวชนอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วโดยทาง
ครับผม ครับผม ก็เมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาก็จะมีทัวร์นาเมนต์ของทางด้านของอ่า
เตะสีเศร้า
สีเศร้า
ค่ะเป็นระหว่างชลบุรี เอฟ ซี บางกอกกล๊าส เอฟ ซี วิสเซลโกเบแล้วก็เซเรโซโอซาก้าซึ่งทั้งสองสโมสรคือเราเนี่ยเป็นพันธมิตรกับสโมสรในเจลีกของญี่ปุ่น
ครับ อ่าคือชลบุรีเขาก็เป็น
วิสเซลโกเบ
พันธมิตรกับเวสเซอร์โกเบส่วนทางด้านของ บี จี ก็เป็น
เซเรโซโอซาก้าใช่แล้ว
อ่าเป็นพันธมิตรกัน
ก็เลยจับมือกันโคเป็นสีเศร้าไปเลย
ก็ จับมือกัน ก็เชิญทีมอ่าดังจากญี่ปุ่นสองทีมมาทำการ วัดแข่งกันเขาเรียกว่า
ค่ะโดยผลการแข่งขันนะคะสำหรับนัดแรกสำหรับของบางกอกกล๊าสเนี่ยเป็น
ครับผม
ยู สิบห้า
อืม
นะคะเราก็เสมอกับวิสเซลโกเบไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง
อ่านัดแรกเตะในริโอสเตเดียมก็เสมอกันไป
แล้วก็นัดที่สองเนี่ยเราบุกไปพ่ายให้กับชลบุรี เอฟ ซี
ครับผม
ยู สิบห้า ศูนย์ประตูต่อสอง
ศูนย์ต่อสองครับ
ก่อนที่จะมาเล่นอีกครั้งหนึ่งในบ้านนะคะเสมอกับเซเรโซโอซาก้าไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งแต่ว่า
ไม่จบการแข่งขันนะ
แข่ง ใช่แข่งไปได้แค่ครึ่งแรกเนื่องจากฝนตกหนักมากและมีฟ้าผ่าเพื่อความปลอดภัยของน้องๆเราก็ต้องขอยุติการแข่งขัน
ครับ ใช่ทางฝ่ายการจัดการแข่งขันก็ดูแล้วว่ามันไม่ปลอดภัยอ่ะก็
นะคะ ฟ้าผ่าแรงจริงพี่เอกวันนั้นคือแบบแลบแป๊บๆตลอดเลยอะไรเงี้ย
ก็เลยต้องยกเลิก ครับผม
แต่ไม่เป็นไรคืออย่างน้อยเนี่ย
ครับ
มันเป็นประสบการณ์ที่ดีกับเด็กๆของเราที่ได้สัมผัสกับรูปเกมในในแดนที่เรียกได้ว่าเป็นแหล่งผลิตนักเตะที่ดีที่สุดของโลกอีกที่หนึ่ง
อืม อืม ครับ
นักเตะดังๆหลายคนก็มาจากประเทศญี่ปุ่นในทางด้านวินัยไม่ว่าจะเป็นพี่เอกลองดูได้เลยเนาะคือแบบความเป๊ะของคนญี่ปุ่นเนี่ยที่เราต้องแบบ
อืม ครับ
ค่อยๆซึมซับแล้วก็ค่อยๆมาปรับใช้กับน้องๆของเรา น่าจะ work มากเลย
เป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆรวมไปถึงทางด้านของ
ใช่
ด้านของพันธมิตรอืม
ถูกต้องเพราะว่าครั้งนี้เรามาคือเราดูแลเขาอย่างดี
อือหือ
ครั้งหน้าเดี๋ยวเขาอาจจะเชิญเราไปเตะที่นู่น
ครับ
น้องๆก็จะได้ไปแลกเปลี่ยนไปอยู่ในไปใกล้ชิดมากขึ้นซึ่งก็เป็นข้อดีให้กับเด็กๆของเราอีกเช่นกันนะก็
อ่า ครับ ถ้ามีโอกาสได้ไปญี่ปุ่นคือขอไปด้วย
อืม
<laughs>
<laughs> เกาะปีกเครื่องบินไป
ครับอันนั้นก็เป็นความเคลื่อนไหวของทางด้านของ
โอเคค่ะ
Academy ของบางกอกกล๊าส เอฟ ซี นะครับอ่ะในส่วนของข่าวต่อไปดีกว่า
ค่ะมาดูกันที่ ข่าวประชาสัมพันธ์ต่อไปดีกว่าพี่เอกค่ะเรา
ครับ
ทางสปอนเซอร์หลักของสโมสรฟุตบอลบางกอกกล๊าสของเราซึ่งก็คือผลิตภัณฑ์ ลีโอ
ครับผม
ได้มีการจัดแคมเปญเพื่อตอบแทนแฟนบอลที่ร่วมอุดหนุนผลิตภัณฑ์มาตลอด
ครับ
หลายฤดูกาลนะคะโดยในครั้งนี้เนี่ยได้จัดกิจกรรมขึ้นชื่อว่า
อ่า
ลีโอ บี จี แจกโชค
น่าแจกมอเตอร์ไซค์นะฮะจักรยานยนต์
อืมแหวนแหว
limited คันเดียวในโลกหนึ่งเดียว
น เขาว่าเป็นดีไซน์ลายที่มี บี จี ด้วยพี่เอก
อ่าบี จี ดี โอ ผสมสารกัน
นะแล้วเรางี้หนูจะจะจับฉลากได้ยังไงอะคะเพราะว่า
สำหรับ คือโครงการนี้เริ่มมาตั้งแต่นัดที่บางกอกกล๊าส เอฟ ซี เปิดบ้านพบกับทางด้านของ เอส จี เมืองทองคือเริ่มตั้งแต่ในนัดนั้นก็มีแฟนบอลนะครับให้ความสนใจก็ส่งชิ้นส่วนคือซื้อคูปอง
ค่ะ อืม
นะครับ รีโอ บวกมาชิตะนะครับหนึ่งร้อยบาทซึ่งเป็น combo set นะครับก็จะได้ หางบัตรคูปองมาเขียนชื่อที่อยู่ชิงโชค
แล้วเราจะทำการจับฉลากในนัด
อืม
นี้ที่จะเจอกับ
ครับ
บี ซี เทโรศาสนานะคะ โดยทุกท่านเนี่ยที่ท่านไหนที่ยังไม่ได้ซื้อเนี่ยสามารถซื้อได้ตอนก่อนเข้า
อ่ะบางคนบางคนซื้อมาแล้วแต่ยังไม่ได้กรอกรายละเอียดส่ง
อ่า เราให้โอกาสถึงพักครึ่งนะคะ
ยังมีเวลานะครับในแมตช์การแข่งขันวันเสาร์นี้ก็ เขียนชื่อที่อยู่นะครับแล้วก็รีบหย่อนชิ้นส่วนลงมาในกล่องรับชิ้นส่วนนะครับตามจุดต่างๆนะ
ก่อนพักครึ่งเพราะว่าเราจะจับฉลากตอนพักครึ่งพอดีนะคะ
ก่อนพักครึ่ง ครับ โอ้นอกจากรางวัลใหญ่อย่างมอเตอร์ไซค์ limited แล้วก็ยังมีเสื้อแข่งเหย้าโอ้ยเหย้าเยือน
รางวัลอื่น มีตุ๊กตาเลซิน
อ่ามีบัตรรับประทานอาหารเป็น gift voucher จาก Rabbit Bar หนึ่งพัน บาทอีกต้องยี่สิบรางวัล
คือ
โอ้รางวัลเยอะมาก
คือบางคนอาจจะนึกว่าแค่มีแค่มอเตอร์ไซค์อย่างเดียวแต่จริงๆมันเป็นแค่รางวัลใหญ่รางวัลเดียว
ๆเออจริงๆแล้ว คือถ้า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 ถามนะส่วนตัวนะเราหวังรางวัลรองลงมาดีกว่า
ใช่ไหม
ไม่ไม่หวังรางวัลใหญ่
เนี่ยอยากไปกินแล้วบิดบาร์
<laughs> อะไรก็ได้
เสื้อเหย้ามีทั้งเสื้อเหย้าเสื้อเยือนอะ
อ่า
คือแจกเยอะมากงานนี้ บี จีคือเราต้องการ
ครับ เขาเรียกว่าคืนกำไรคืนกำไรให้กับแฟนบอลที่ร่วมฟันฝ่าอุปสรรคอุดหนุน
ให้กำไรกับใช่ ค่ะสำหรับแฟนบอลผู้โชคดีท่านใดนะคะที่ได้เป็นผู้ถูกเลือก
อ่าเขาเรียก
ในรางวัลนะคะต้องมารับของด้วยตัวเองเพราะเราจะมีการแจกของรางวัลในนัดต่อไปที่เราจะเปิดบ้านเจอกับ
ครับ ที ที เอ็ม เชียงใหม่ครับ
ใช่แล้วเป็นนัดสุดท้ายที่แข่งในบ้านด้วย
อ่า
ฉะนั้นถ้าใครไม่มาเนี่ย ก็อาจจะพลาดของไปนะคะ
ก็วัน วันเสาร์นี้วันที่สิบห้าจับฉลากใช่ป่ะหาชื่อหาหาผู้โชคดีเราก็จะประกาศรายชื่อกันในเว็บไซต์
ค่ะ ค่ะเข้าไปเช็คได้นะคะ
นะครับ ก็เช็คได้
โอเคก็เอาละ หนูแอบส่งด้วยได้ไหม <laughs> แอบอยากได้
<laughs> คือซื้อ
อะไรก็ได
ซื้อคือน้องเจนซื้อใช่ไหมซื้อ
้ตอนนี้
combo set มาเอาแต่มาชิตาไปเอาลีโอมาให้พี่เอก
โอเค เอ๊ะไปชิตาแปดร้อยบาทเลยเลยพี่เอกไม่คุ้มเลยอ่ะ
อ้าวอยากได้ไหมเหรอ Limited Edition ใช่ไหม
โอเคนะแล้วเดี๋ยวเรามาดูเรามีอีกกิจกรรมหนึ่งเหมือนกันคือช่วงนี้มีแต่แจกแจกแจกเพราะว่าใกล้ปิดฤดูกาลแล้วก็แจกแจกแจกเลย
ครับผม ครับ โหต้องบอกว่าช่วงนี้เป็นแคมเปญของทางด้านลีโออย่างแท้จริงนะเพราะว่าทางด้านของลีโอนี่คือโอ้โหได้จัดโครงการ
ค่ะ ใช่แล้ว
ต่างๆนานาเยอะมาก
นอกจากจะมีการแจกของรางวัลแล้วนะคะนอกจากนี้เนี่ยทางสิงห์คอร์ปอเรชั่นก็คือผลิตภัณฑ์ลีโอเนี่ยยังได้มอบเงินสนับสนุนพี่เอกให้พวกเราชาวแฟนบอล
ๆครับ
บี จี เนี่ยได้เดินทางไปเชียร์ทีม
อืม
ในนัดทีมเยือนไกลๆอย่างนัดล่าสุดบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเรา
ครับ
ก็ได้รับสนับสนุนเหมือนกัน
ไปกันถึงสิบสองคันรถบัสโอ้โหถึง
โอ้โห เยอะมากนะคะแต่ว่านอกจากเงินแล้วเนี่ยยังมีผลิตภัณฑ์ที่แจกไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ลีโอนะคะน้ำดื่มตราสิงห์
เยอะมาก ครับผม
รวมไปถึงสาหร่ายมาชิตะ
เครื่องดื่มบีอิงด้วยอ่าก็แจกให้แฟนๆบนรถได้รับประทานกันในระหว่างเดินทางก็บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความสนุกสนานคึกคักนะ
ดื่มอิงด้วยใช่แล้ว ก็ วันนั้น feedback ดีด้วย
feedback ดีไปถึงเขาพนมรุ้งโอ้โหเกือบจะดราม่านะ
นะคะ ฝนจะตก
ฝน ฝนไล่ตูด
คือตอนคือตอนที่ขึ้นไปถ่ายรูปตอนที่ไม่ถ่ายไม่ตกพอจะถ่ายรูปจะตก
ครับผม โอ้โหฟ้ามืดมาเลย
วิ่งแล้วแบบต้องรีบวิ่งขึ้นรถกันสนุกสนานเข้าสนามก็ยังคงฝนตกอยู่เลยอดถ่ายหน้า New i Mobile Stadium เลยพี่เอกว่าจะถ่ายหมูซะหน่อยเสียดาย
ครับผม ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมนะครับที่สนุกมากๆก็ถ้าเกิดว่าแฟนบอลคนไหนที่เห็นในรายการนี้แล้วสนใจอยากจะร่วมทริปเยือนดีๆอย่างนี้สนุกๆแบบนี้นะครับก็
ค่ะ ใช่แล้ว
ติดต่อเข้ามาได้นะครับ
นะคะเพราะว่านอกจากจะไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายมากนะคะยังได้รู้จักเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เป็นแฟนบีจีเหมือนกัน
ครับ อืม ก็เรียกว่าไปกินเที่ยวสนุกด้วยกันดูบอลมีความสุขสังสรรค์
ขึ้นรถก็นอนได้เลยไม่ต้องขับรถ
ไปกับทางไปกับสโมสรนี้คือปลอดภัยนะ ปลอดภัยครับปลอดภัยครับ
โอเค ค่ะก็ติดตามข่าวสารได้ในเว็บบอร์ดสโมสรนะคะเราจะมีอัปเดตการจองรถต่างๆไว้อยู่แล้วนะคะสามารถไปดูได้เลย
ครับ อ่า ครับผม
โอเค หมดเปลือกแล้ววันนี้
หมดแล้ว อ่ะเดี๋ยวช่วงนี้นะครับเดี๋ยวพักสักครู่เดี๋ยวเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา
ค่ะ
เรามาจับฉลาก
พบกับ จับฉลากเดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันว่าจับฉลากอะไรหลายคนอาจจะยังไม่รู้
อ่า อ่า ครับผม พักสักครู่ครับ
โอเคค่ะ
เปลี่ยนแบตทั้งทีต้อง ทนด้วยแผ่นธาตุพิเศษสูตรเฉพาะของ จี เอส นานด้วยฝาสองชั้น double lid ชัวร์กับแบตเตอรี่ขายดีอันดับหนึ่ง เปลี่ยนแบตทั้งทีอ่ะขอซีเรียสนิดนึง
เลือก จี เอส Double ทน นาน ชัวร์ จี เอส แบตเตอรี่เทคโนโลยีระดับโลก
ถ้าคุณคือคนที่อายุ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ ปี นี่คือ ห้า เหตุผลที่คุณต้องทำประกันชีวิตอาวุโสโอเคกับ เอ ไอ เอ เหตุผลที่หนึ่ง เอ ไอ เอ รับประกันทุกกรณี ไม่ว่าสุขภาพของคุณจะเป็นอย่างไร โดยไม่ต้องตรวจ ไม่ต้องตอบคำถามสุขภาพใดๆทั้งสิ้น เหตุผลที่สอง เอ ไอ เอ รับประกันว่าเบี้ยประกันถูกมาก เริ่มต้นแค่วันละ หก บาท หรือเลือกรับความคุ้มครองสูงสุดถึง สองแสน บาท โทรสมัครเลย ศูนย์สอง สามศูนย์ห้า ห้าศูนย์สี่ศูนย์ เหตุผลที่สาม เอ ไอ เอ รับประกันว่าเบี้ยคงที่ตลอดอายุสัญญาไม่เพิ่มขึ้นตามอายุ โดยไม่ลดความคุ้มครองของคุณแม้แต่นิดเดียว เหตุผลที่สี่ เอ ไอ เอ รับประกันว่าทุกคนสมัครได้ ไม่ว่าสุขภาพจะเป็นอย่างไร เราไม่ปฏิเสธการสมัครแน่นอน โทรเลยครับ ศูนย์สอง สามศูนย์ห้า ห้าศูนย์สี่ศูนย์ เหตุผลที่ห้า หลังสมัครแล้ว เอ ไอ เอ รับประกันว่าแม้สุขภาพคุณจะเปลี่ยนไปเช่นไร เราจะไม่ยกเลิกความคุ้มครองคุณ ให้คุณมั่นใจได้ว่าจะไม่เป็นภาระลูกหลานแน่นอน และถ้าคุณเป็นผู้หญิงยิ่งต้องสมัคร เพราะเบี้ยประกันถูกกว่าผู้ชายเฉลี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โทรสมัครเลย ศูนย์สอง สามศูนย์ห้า ห้าศูนย์สี่ศูนย์ ทำเถอะครับ เพื่อคนที่คุณรัก
รถใครอะ รถลุงอ่ะ
เราเข้าใจทุกการใช้จ่ายของคุณมีเหตุผลเสมอ บัตรกดเงินสดยูเมพลัส ชีวิตใช้ต่างเหตุผล
ร่วมคืนความสุขส่งเสริมการท่องเที่ยว
I gotta tell you, baby, this life has got me crazy. And I gotta tell you right now, things must change. Let's start today. Alright, let's start today. I know in all honesty.
ความสุขสร้างใหม่ได้ถ้าเราช่วยกัน ใช้เวลาให้มีความสุข สนุกกับการทำดี เสน่ห์ง่ายๆที่ดูดี
แสนวิวแล้ว เย้
เบียร์เป็นเหตุให้พิการและเสียชีวิตได้
เมื่อหัวใจสิงห์หลอมรวม เสียงคำรามกึกก้อง กับชัยชนะที่โลกต้องจดจำ แชมป์ไม่ได้วัดกันที่คำพูด
Two Lions One Pride.
สิงห์คอร์ปอเรชั่น and Chelsea Football Club
กลับเข้าสู่ในช่วงเบรกที่สองครับ เมื่อช่วงที่ผ่านมาเราได้เกริ่นว่าเราจะทำการจับฉลากหาผู้โชคดี ซึ่งจะได้รับเป็นเสื้อแข่งพร้อมกับลายเซ็นนักเตะทั้งทีม
เอ๊ะ แล้วนี่มันเป็นจับฉลากจากกิจกรรมอะไรพี่
อ่าจริงๆแล้วการจับฉลากนี้เป็นการจับฉลากแฟนบอลที่ร่วมสนุกทายผลการแข่งขันใน
อืม
หน้าแมตช์การแข่งขันก็คือนัดที่ บี จี นะครับ เปิดบ้านพบกับชัยนาท เอฟ ซีแล้วก็อีกหนึ่งนัดก็คือ
นะคะ พบกับ
บีจีพบกับเอส ซีจีเมืองทองนะครับ
เอสซีจีเมืองทอง
ก็จะได้ทางสโมสรบางกอกกล๊าส เอฟ ซี ก็ได้มีการออกบูธนะครับ เล่นเกมกับแฟนบอลนะครับ
จริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้มีแค่เสื้อแข่งนะพี่เอกคืออันนี้เนี่ยเป็นรางวัลใหญ่ที่เราให้แฟนๆที่มาร่วมกันกรอกแบบสอบถาม
ครับผม อืม อ่า
สามารถทุกท่านเนี่ยจะได้รับคูปองแล้วก็หย่อนว่าเทียร์ว่าจะชนะหรือจะไม่ชนะนะคะแต่ว่าสำหรับแฟนบอลท่านไหนที่มาตอบคำถามหน้างานเราก็จะแจกให้เลยไม่ว่าจะเป็นพวงกุญแจ
ทายผลว่าใครจะชนะอ่า ครับ
คือของเล็กๆน้อยๆ
ก็เขาเรียกว่ามีของที่ระลึกอ่ารวมไปถึงแบบกิจกรรมตอบคำถามแฟนพันธุ์แท้ซึ่งทางคุณทิชลิโต้นะครับก็โอ้โหดำเนินเป็นผู้ดำเนินรายการ
ใช่แล้ว บางคนนี่แทบจะเหมากันทุกรางวัลเลยอะนั่งดูยกแล้วยกอีกขนาดน้องตัวเล็กยังยกอะเออก็เป็นภาพที่แบบน่ารักไปอีกแบบหนึ่งดีนะคะ
ครับ ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมดีๆนะครับที่มอบให้กับแฟนบอลนะครับในช่วงก่อนการแข่งขันจะเริ่ม
ใช่แล้ว
นะ
ค่ะแต่ว่าทางนี้ทางทีมงานเราต้องขอประทานอภัยมาในความไม่สะดวกที่เราต้องมาจับฉลากในวันนี้ใช่คือตามหลักการแล้วเนี่ยเราจะจับหลังแมตช์แต่ทุกครั้งที่มีการแข่งขันฝนจะตกหนักทุกครั้ง
ครับ ไม่ได้จับหลังแมตช์ ครับผมทำให้ทีมงานต้องสลายตัวแล้วก็แฟนบอลก็รีบเดินทางกลับบ้านเราก็เลยไม่ได้ทำการจับฉลากในวันนั้นนะครับก็เลยต้องมาจับฉลากอย่างเป็นทางการในรายการวันนี้อ่ะเดี๋ยวขอ
ก็เลยต้อง เพราะว่าใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วค่ะ งั้น นี่มาดูกันนี่เสื้อดูก่อนเสื้อพี่เอก
ฉลากก่อน อ่ะ
เสื้อก็จะเป็น
อ่า
แต่ว่าต้องเป็นไซส์ X สอง เอ็กซ์ แอล ค่ะจะค่อนข้างใหญ่นิดนึงแต่คือมีลายเซ็นนักเตะทุกคนในสโมสรเลยนี่
ครับผม เออคือคือทางเรานี่คือแบบว่าให้เสื้อตัวใหญ่เพราะอะไรรู้ไหมเอาไปห่มห่มนอน
ไม่ก็เผื่อเราไม่รู้ใครจะจับได้อาจจะเป็นคนตัวใหญ่ก็ได้ไงเราก็เผื่อไว้ก่อน
คือเสื้อพร้อมลายเซ็นอย่างนี้คือแบบว่าเอามาใส่มันก็ดูยังไงอยู่นะต้องเอาไปเก็บอ่า
อ่า
อ่ะเดี๋ยวขอฉลากเลยครับทางทีมงาน
สุ โอเค
มาแล้วครับฉลาก อันนี้เป็นฉลากนะครับที่แฟนบอล ส่งกันเข้ามานะครับร่วมทายผลนัดที่บางกอกกล๊าส เอฟซีเปิดบ้านพบกับชัยนาท
ต้องแบบไม่มอง
เอฟ ซี
ต้องแบบไม่มองนะพี่เอก
เดี๋ยวเดี๋ยวขอเขย่าก่อนนะกันนะเพราะว่ามันมีเยอะมากๆเดี๋ยวดูก่อนแหม
เดี๋ยวเราจะเขาจะหาว่าเราไม่เป็นธรรม
อ่ะเดี๋ยวให้น้องเจนเป็นผู้ผู้จับแล้วกัน
จะดีปะเนี่ยเดี๋ยวเขาจะหาว่าเป็นตัวซวย
ใครไม่ได้ก็นะฮะ
ต้องไว้สูงๆพี่เอกมองไม่เห็น
ตึงตึง ตึงเอาทีมงานขอซาวหน่อยครับทีมงาน
ตาดื้อดื้อ
หนึ่งรางวัลนะครับสำหรับผู้โชคดีที่จะได้เสื้อ
โอเค
พร้อมลายเซ็นนักเตะ
ได้แก่
อ่ะนะให้น้องเจนประกาศชื่อเลยดีกว่า
คุณนภัสณัฐสมภูอัครพลค่ะ
ครับผมอ่านี่ครับ
เขาเชียร์ว่า บี จีไม่
ชนะ
ชนะ นัดชัยนาท
ครับ
วันนั้นนัดชัยนาท
ใช่แล้วครับ
โอเคค่ะเดี๋ยวเราจะติดต่อไปทางท่านอีกทีหนึ่งนะคะ
อ่า ครับผม
โอเค
อ่ะเดี๋ยวขออีกหนึ่งนัดครับผมเดี๋ยวขอฉลากเลยครับทางทีมงาน
อันนี้เดี๋ยวเก็บไว้ให้พี่เอง
นี่เก็บมานะ อ่ะขอบคุณมากครับ
โอ้โหเป็นน้องสุดหล่อทีมงานของเรานะ
อ่ะอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งแมตช์นะครับก็คือเป็นทางด้านของ บี จี เปิดบ้านพบกับ เอ ซี จี เมืองทองนะครับอ่ะ
แต่เดี๋ยวก่อนพี่เอก เพื่อผัดกันซวยตอนนี้พี่เอกต้องจับไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวหาว่าเราเป็นตัวซวยทั้งสองรอบ เดี๋ยวหนูขยับให้
ได้ได้ ต้องบอกว่าอันนี้เป็นกล่องที่มีผู้โชคดีนะครับทายกันเข้ามาว่า บี จี ไม่ชนะเมืองทอง ก็เลยมีฉลากค่อนข้างจะน้อยนิดนึง
ไม่แต่คำว่าไม่ชนะเนี่ยมันไม่ได้หมายถึงว่าเราแพ้ไงพี่เราอาจจะเสมอก็ได้เพียงแต่ว่าก็คนอยากให้ทีมชนะ
ครับ อ๋อเสมอก็ได้หรือว่า
นะหรือบางทีเขาอาจจะหย่อนทั้งสองอันเลยก็ได้ใครจะไปรู้
นี่ก็อยากรู้เหมือนกันนะว่าเขาคิดอะไรอยู่เนี่ย
เขาอาจจะหย่อนทั้งสองสองอันเลยไงอะไรอย่างนี้
อ๋อสองอันสอง โอ้ยไม่ถึง
ห้ามดู
ขอทราบหน่อยครับทีมงาน ได้ลงมาก
เอาละ
ได้มาแล้วนะครับ คุณ
รุจิพร
รุจิพร
ไพรวงศ์นะ
ไพรวงศ์นะครับนี่เลยทายมานะครับว่า บี จี ไม่ชนะนะฮะ
โอเค
เดี๋ยวให้ทีมงานดูชัดๆนะครับ
เดี๋ยวเราจะติดต่อกลับไป
ครับผม
เรื่องของรางวัลอีกทีหนึ่งนะคะ
อ่ะอันนี้ก็เป็นรางวัลนะครับเสื้อแข่งพร้อมกับลายเซ็นนักเตะทั้งทีมซึ่งต้องบอกว่าหายากมากๆที่จะให้นักเตะมาเซ็นทั้งทีม
คือเหนื่อยมากในการตามล่าให้นักเตะทุกคนต้องมาเซ็นทุกคนก็จะ
ครับ เอาอย่างน้อยๆอ่ะ
ไม่ว่า
อาจจะยี่เบงกาเนี่ยหาตัวจับยากมาก
จริงๆก็เจอบ่อยนะ
โอ้โหแต่
แต่ขี้เกียจเซ็น
คือเจ้าตัวนี่บอกว่า <laughs> หาตัวจับยากมากจริงๆกว่าจะได้ลายเซ็นมา
ต้องไปดัก ดักหลังดักหลังซ้อมเลย
แทบจะประเคน
นะก็ทั้งสองท่านนะคะ
อ่ะ เดี๋ยวสองคนนี้นะครับทั้งสองท่านก็ทางทีมงานจะติดต่อไปนะครับมารับรางวัลนะครับ
เป็นเสื้อนะคะนี่เลยสวยงาม
อืม ครับผม
ถ้าใส่ไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะ
เอาไปห่มครับ
โอ้ยแค่มีก็ดีแล้วพี่
<laughs> อย่างน้องเจนี่คือห่มได้เลยนะ
ตัวใหญ่มากเลยเพราะมันคือ
เป็นความภาคภูมิใจนะ
สอง เอ็กซ์ แอล
อืม
โอเคนะคะก็
ครับ
ขอบคุณทุกท่านนะคะที่มาร่วมกันตอบคำถามแล้วก็ร่วมสนุกกับทางบูธกิจกรรมของทีมงานของเรานะคะหวังว่าเราจะได้เจอกันอีกเร็วๆนี้
ครับ ครับทางสโมสรก็จะมีกิจกรรมดีๆอย่างนี้ให้กับทางด้านของแฟนบอลได้ร่วมสนุกกันอีก
นะคะ ใช่แล้ว
และเร็วๆนี้มีอีกหนึ่งกิจกรรมใหญ่แน่นอน ไม่บอกอุ๊บไว้ก่อน
แน่
ไง
ชอบมาแบบ
จบฤดูกาลอย่างที่รู้ๆว่ามันต้องมีกิจกรรมใหญ่
หลอกให้อยากแล้วก็จากไปตลอด นี่รู้อยากรู้เลยนะเนี่ย <laughs> โอเคก็ต้องติดตามดูกันต่อไปนะคะว่าจะเป็นยังไงแต่ว่าเทปนี้เนี่ยเราต้องขอตัวลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ดีกว่านะคะเริ่มมากันแล้ว
ครับผม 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 ม้าที่ว่าไวยังต้องแพ้ลา
ทำไมพี่
เพราะราไปก่อน
อู้ <laughs> ขับไปก่อนนะคะต้องแต่เดี๋ยวก่อนพี่เอก
ครับผม ฮะ
สปอนเซอร์เราล่ะ
เฮ้ยอะไรเนี่ยจับตัวเลย
สปอนเซอร์เรา
ครับ
เราอย่าลืมสปอนเซอร์ของเรา
ครับวันนี้ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์นะครับผู้ใจดีผู้อยู่เบื้องหลังของเราผู้ทำให้เรามี
ค่ะ
ชีวิตอยู่ทุกวันนี้
ถ้าเราไม่มีเงิน <laughs> จากทางผู้สนับสนุนเรานี้เราก็อาจจะไม่มีเงินช่วยทำทีม
กับ อ่า
ใครจะไปรู้ล่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ยรายได้หลักๆก็คือมาจากสปอนเซอร์ด้วย
ครับ
นะฉะนั้น
อ่ะต้องขอขอบคุณบริษัทบางกอกกล๊าสจำกัดนะครับ
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ลีโอบัตรกดเงินสดยูเมพลัสรถขุดโคมัสึนะครับประกันชีวิต เอ ไอ เอ รวมถึงนี่เลย จี เอส Battery
สาวๆ อี เอส Factory
ไฟดีไม่มีตก
นี่ นี่ไม่ใช่ <laughs> นะแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยเนี่ยก็คือ น้ำดื่มตราสิงห์นะคะที่นักบอลหรือทุกคนทุกท่านได้ดื่มตอนไปเที่ยวกับทริปเรานะคะ
ครับ ครับ อืมเครื่องดื่มบีอิงดื่มแล้วผิวสวยนะ
เครื่องดื่มบีอิงนะคะแล้ว จริงหรือเปล่าเดี๋ยวต้องไปกินเยอะๆแหละ <laughs> นะและสุดท้ายคือเสื้อผ้าสวยๆโดยกระต่าย
ครับ
by BGFC ค่ะนี่เลยสามารถหาซื้อได้ค่ะที่ช็อปของสโมสรหรือว่าสั่งออนไลน์ก็ได้ตอนนี้เว็บออนไลน์เราเปิดแล้วเรียบร้อยนะคะ
ครับผม ครับ วีจีเอฟซี ออนไลน์ ดอท คอม
โอเค
นะวันนี้รายการของเราหมดเวลาลงเพียงเท่านี้นะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าหรือเปล่า
ชัวร์ เราไม่มีเตะนะเพราะว่าทีมอื่นเตะแต่ทีมเราเตะแล้วไงพี่เอก
อ๋อครับละอ๋อเราไปรอแล้ว
ได้อยู่ เรารอแล้วไงเรารอรอบรองแล้วนี่นะคะเจอกันสัปดาห์หน้านะคะพบกันใหม่
รอแล้วรอรอครับ ครับสำหรับวันนี้สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ
คนมันใจเดียวกัน เธอกับฉันจะต่อจะเติม เราจะทำวันนี้ให้ดีกว่าเดิมด้วยใจ ด้วยใจเดียวกันที่รักเสมอฉันกับเธอก็เหมือนเงา เราจะกอดคอกันปั้นดินเป็นดาว ตลอดไป แม้ที่หมายของ